ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาแปลกหน่อย ปกตินี่เราจะถ่ายอยู่ในห้องครับ แต่วันนี้กูนึกอะไรไม่รู้ครับ ยังมาถ่ายนอกบ้านใช่ครับ แล้วที่ถ่ายทำนี่ไม่ใช่ที่ธรรมดาครับ บ้านยายกูเองนะฮะห่ออุปกรณ์นู่ห่ออุปกรณ์ทั้งไม้ทั้งขาตั้งกล้องมา ลงทุนติดตามกูด้วยซะ <laughs> ก็สิ่งที่เราจะมาเล่าในวันนี้มันคือเรื่องแต่ง เรื่องใช่ครับ มันคือเรื่องแต่ง จงอย่าเชื่อกู เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแต่ง เรื่องมโนล้วนๆนะฮะ ก็เรื่องกาวๆของเราในวันนี้จะเป็นไงก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเนี้ย กูขอตั้งชื่อว่า มนต์รักลูกชิ้นทอด มนต์รักลูกชิ้นทอดเนี่ยลูกชิ้นทอดกูรู้ว่า เป็นสิ่งที่เราค้าขายดีโดยเฉพาะแม่ค้าสวยๆใช่ครับ วันหนึ่งผมกับพี่ชายผมเนี่ยเป็นโอ้พูดได้เลยว่าเป็นเจ้าเด็กแว้นเนี่ยเจ้าของเป็นอะไรลูกพี่เลยอะโอ้โหลูกน้องนี่ตามกันไป10 คัน วันหนึ่ง ผมได้มีโอกาสไปกับพี่ในการว่าวันนั้นนะกูอยากไปแบบเฮ้ยอยากไปซื้อของพอดีอยากไปแบบไปตลาดในตัวเมือง ขอติดรถพี่ไปด้วยอ่ะกูก็ซ้อนพี่ไปเชี่ยกูไปตอนนั้นก็ไปกันแค่2 คนอ่ะกูติดรถพี่ไปด้วย พอวันนั้นด้วยความที่ว่ากูหิวลูกชิ้น กูบอกว่าพี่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 มึงหิวลูกชิ้น พี่ว่าอ่ะเดี๋ยวพาไป ตอนนั้นกูก็ไม่ได้เอาตังค์มา กูบอกว่าพี่เลี้ยงผมหน่อยพี่บอกว่าอ้าวได้น้องอย่างพี่เนี่ย <laughs> พี่เนี่ยมันแมนอยู่แล้วพี่เลี้ยงเองได้เสมอ <laughs> นั่นแหละ พอเรียกพอไปร้านลูกชิ้นร้านหนึ่ง พี่กูไม่ขับรถอยู่อย่างนี้อย่างนี้พอขับอยู่เงียบเบรกแบบกูแบบหัวกูเนี่ยชนตัวโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ทำไมจอดเบรกพี่เขาบอกว่าอ๋อถึงแล้วอะกูลงไปกูยังพอเก็ตว่าอ๋อพี่เฉาฉุดฉวยเชี่ยตอนนั้นพี่ว่าเพชรไม่ต้องลงไปนะเดี๋ยวพี่จะลงไปซื้อเองเอากี่ไม้กูบอกว่าเอาแค่6 ไม้ขอครับ ได้ดูไหมพี่กูเดินไปปุ๊บเอากี่ไม้20 ไม้มึงเอาทำไม20 ไม้กูบอกว่าเอา6เชี่ยหรือว่ากูผิดอะไรหรือเปล่ากูแบบกูสั่ง6 ไม้แต่พี่กูสั่ง20ถ้าคิดได้เก็ตดิเขาก็จะอาจเอากัดอาจจะเอาไปซื้อลูกน้องให้ลูกน้องเขาก็ได้แต่สิ่งที่พี่คนนั้นตัวเองเธอชื่ออะไรเหรอพี่กูทักเขางี้เลยเว้ยแม่ค้านี่น่าจะเป็นสาวมัธยมใช่สาวมัธยมขายลูกชิ้นอยู่คนเดียวพ่อแม่เขามาอยู่เชี่ยเสร็จดีครับไอสัตว์แม่งกูมองแบบพี่ทำอะไรวะนานจัง กูด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กก็ต้องรอไป ที่ไหนได้ไอ้เชี่ยพี่กูกำลังมองผู้หญิงอยู่ไอ้ชิบหาย จนซื้อเสร็จอ่ะ จนซื้ออะไรเสร็จสับเรียบร้อยพี่กูไม่ทำอะไรเธอ ขอ Facebook หน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยมึงขอ Facebook นั่นขนาดด่างี้เหรอฮะมึงของงี้เหรอแบบโอ้ น่าสนดีนี่ อ่ะพอพี่กูได้ไป ได้ว่าไม่พอมึงขอให้ลูกครูด้วยแม่ค้าที่ค่ะแม่ค้าเนี่ยคือแบบเป็นเด็กมัธยมปลาย เชี่ย แม่งแบบ แม่งหน้าเหวอแบบ <laughs> มีไอ้เหี้ยไหนไม่รู้มาขอแบบ อ่ะเดี๋ยว แต่อ่ะหลังๆไปกูก็ ไป ตลาดบ่อยๆกูก็ขออาศัยรถพี่เขาไปด้วยพี่เขาไปเมืองทุกวี่ทุกวันกูก็ไปแล้ว แต่สิ่งที่ กูแบบด้วยความที่ว่าถึงกูไม่หิวแต่พี่กูก็จะไปร้านลูกชิ้นร้านนี้ได้ไอ้เหี้ยแบบ เหี้ยไปซื้อทุกวันนะกูเลยไอ้เชี่ยละครเรื่องใหม่มนต์รักลูกชิ้นทอดไอ้เหี้ยลูกชิ้นทอด จนกระทั่งแม่ของแม่ค้ามา ใช่ แม่แม่งมากับเลยแม่งแบบ ใครกล้าจีบลูกสาวฉันอ่ะ แม่งถือโทรศัพท์มาคุม เอาเก้าอี้มานั่งคุมนั่งแบบ ไอ้เหี้ยโคตรเจ้าพ่ออ่ะ <laughs> โคตรเจ้าแม่อ่ะ นั่นแหละ พอซื้อเสร็จ ไอ้เหี้ย ซื้อทุกวันซื้อทุกวันไม่พอขอว่าไม่พอ ขอเบอร์ด้วยเหี้ย อะไรจะขนาดนั้น ว้าว จนกระทั่ง ซื้อไปซื้อมาซื้อมาเรื่อยๆจนแม่งคือสนิทกันนะไอ้เหี้ยแบบเฮ้ย เดี๋ยวนะ ความรักมันเริ่มเพียงแค่ขับไปซื้อลูกชิ้นทุกวี่ทุกวันนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเขาได้เฟซมาเขาคุยกันทุกวี่ใช่ไหมแล้วพี่อยู่เนี่ยไปช่วยเขาอุดหนุนสุดยอดเลย ที่สไลด์พอมันมีวันหนึ่ง พี่อะพาแม่ค้าลูกชิ้น ยังแม่ค้าลูกชิ้นตอนนั้นพี่เขาแนะนำตัวว่าพี่เขาชื่อฟ้าพี่ฟ้าเนี่ยเขาเป็นแบบ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเป็นเด็กห้องต้นอ่ะไอ้เหี้ย กูรู้สึกแบบ นี่มันหงฟ้าหมาวัดนี่หว่า <laughs> พี่ฟ้าเนี่ย เป็นคนที่ว่ามีฐานะค่อนข้างดีเป็นคนใจดีที่ใสดีแต่ว่าพี่เขาเป็นคนขี้งอนใช่ครับ งอนนี่งอนนี่งอนประจำเลยครับแต่ก็รักกันดีส่วนกูเหรอดูเขารักกันแบบด้วยความริษยา นั่นแหละ และมีกระทั่งวันหนึ่ง พี่ คือข้างบ้านกูกับพี่เนี่ยอยู่ข้างๆกันใช่ไหม ทุกๆเช้าเนี่ย พี่กูก็จะพาพี่ฟ้าออก กลับบ้านพากูเห็นเลยพานั่ง ท้ายรถซ้อนท้ายรถกลับบ้านไอ้เชี่ยตอนเช้า แล้วมีวันหนึ่งกูนึกอะไรไม่รู้อยากไปบ้านพี่ญาติ กูไป กูก็ ไป ดูว่าเอ้ยไปเล่นแมวคือบ้านเขามีแมวไงกูก็เฮ้ยเล่นแมวเขาอาจจะสนุกก็ได้ แมวน่ารักดีไอ้ส้มชื่อว่าไอ้ส้ม พอเล่นเสร็จ พี่เขาเปิดมา surprise motherfucker กูแบบนั่งเหวอ
Surprise, motherfucker.
พี่มึงรอแต่ว่าอะไรมึงรอแต่ว่าอะไรวะไอ้เหี้ย พี่บอกว่าอ๋อใจเย็นน้องน้องยังเด็กอ่ะเดี๋ยวไม่ควรรู้หรอกกูแบบ นี่กูยังเด็กเหรอวะนี่กูม.1เลยนะเว้ยม.1อยู่นะไอ้เชี่ย แล้วไม่พอสำหรับวันนั้น สภาพพี่ฟ้านี่แม่งคือแบบ อ่อนนะแบบหมดแรงอะแบบ เหมือนอิดโรยอะอิดโรยจะทำมึงครับจากทำอะไรสักอย่าง เลยเชี่ยแล้วคือแบบ โอ้โห พอพี่เขาออกไปจากบ้านกูยังเล่นแมวบ้านพี่เขาต่อ คือข้างบ้านกูกับ ข้างบ้านคือข้างบ้านกูกับข้างบ้านพี่กูเนี่ยอยู่ข้างๆกันเลย ด้วยความ ที่เขาว่าเราเป็นคนขี้เสือกแห่งชาติเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามสืบพอได้โอกาสปุ๊บ พอพี่เขาพาพี่ฟ้ากลับบ้านเสร็จปุ๊บเอาละ ถึงเวลาแล้วสืบโคนันรวดยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ฉันจะสืบให้ได้ว่าพี่เขาทำอะไรกันในห้องนอนฉันรู้สึกว่าฉัน ได้รักษาความแปลก
คนบ้าไอ้ควายมันอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์นะไอ้หน้าหี
พอไปปุ๊บเฮียไปในห้องสิ่งที่กูเจอคืออะไรรู้ไหมครับ เศษถุงยางครับใช่ครับมันคือเศษถุงยาง เศษถุงยางแบบบึ้มๆเลยครับ เฮีย ถุงยางแม่งเยอะสัตว์อะ แบบ เป็นถุงยางแบบถุงยางสภาพไม่ใช่แล้วแล้วรู้ไหมขนาดถุงยางที่มันยาวมันก็ยาวขนาดไหน2 นิ้วกูอะ2 นิ้วชี้กูอะเฮีย ใหญ่สัตว์โอ้ เชี่ยไม่พอ กูคิดว่าเอ้ยปกติคนเอากันเสร็จทางถุงยางใช่ไหมก็ต้องเอาถุงยางไปทิ้งไม่ครับ ถุงยางยังไม่มีการทิ้งโอ้ แล้วเชื่อไหมน้ำในถุงยางไม่ควรเยอะไอ้เหี้ย แล้วก็รักกันเรื่อยๆพากันมาบ้านเรื่อยๆกูก็เป็น หน่วยขี้เสือก ป้าครับเป็นคนขี้เสือกคอยสังเกตครับว่าดูการ์ตูนพอดูการ์ตูนคือบ้านจะเป็นบ้านเรือนใช่ไหมจะมีโทรทัศน์ตั้งอยู่ไปใต้ถุนบ้านไว้ดู มันก็โล่งใช่ไหมเราก็สามารถมองได้360 องศา พอ กูก็สังเกตไว้เรื่อยๆจนกระทั่ง2 ปีต่อมาขึ้นม.3ครับ พี่เขาแต่งกันแล้วใช่ครับความรักมันเริ่มต้นเพียงแค่ครั้งที่คุณไปซื้อลูกชิ้นทุกวี่ทุกวันใช่ครับ แล้วรู้ไหม วันไปขอสู่เนี่ยคือแบบ นี้งานมั่นแบบ เอาแบบ สู่ขอเนี่ยเอาเงินไปให้พ่อตาอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งวันที่เขากำลังจีบอยู่อันนี้ยังไม่ขอมั่นนะ กูไปกับพี่ ด้วยความที่ว่ากูก็อยากไปเมืองด้วยแหละ พี่กูไม่พากูไปเมืองไหมรู้ไหมพาไปไหน ไปบ้านแฟนเขา ตอนนี้แม่ค้าขายลูกชิ้นขายลูกชิ้นได้กลายเป็น แฟนกันแล้วว้าว ไอ้เหี้ย พี่ต้องขอบคุณกูนะเว้ยที่พาได้มาเจอความรักกันอะ ต้องให้เครดิตเลยนะเว้ย ขอบคุณผมซะเข้าใจขอบคุณผมซะ นั่นแหละ แล้ววันหนึ่ง พี่เขาอะแล้วตอนนั้นอะพี่เขาก็กำลังพาไป บ้านแฟนเขาบ้านแม่ค้าลูกชิ้นแหละ นั่นแหละสิ่งที่กูเจอรู้ไหมครับคืออะไรพ่อตาครับ นั่นคือ แฟนพี่เขาแฟนพี่ พ่อแฟนพี่ฟ้า เฮีย รู้ไหมพ่อแฟนพี่ฟ้าเป็นใคร กำนันตามบทหนังเลยเคยดูหนังแบบความรักใช่ไหม ลูกสาวกำนันใช่ครับ <laughs> มันคือลูกสาวกำนันเชี่ยเลยใช่ไหม กำนันอะ พ่อกำนันไม่หน้ายังโชนเลยเชี่ยหน้าแบบ เขาอะเขาแบบเขาขาวๆแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามสีขาวห้อยพระเป็นพุงควงแล้วก็ใส่กางเกงแบบ ไงอะกางเกง ขาวม้ากางเกงขาวม้าที่คนสมัยก่อนเขาใส่กันอะไอ้เชี่ยห่อไปกระโปรงอย่างพวกสกอตแลนด์เลยนั่นแหละ ถือลูกซองคู่มาเฮ้ย ถือลูกซองคู่ใส่กระสุน เฮ้ยมึงอะ จะมาอะไรลูกสาวกู โอ้พี่ก็ว่าอ๋อเปล่าครับผมก็แค่มาหา แฟนครับใครแฟนมึงฮะใครแฟนมึงกูแบบพี่กูใจเสียแล้วพี่ กลับบ้าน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  กูแบบพี่กูบอกไม่ ใครไม่มีใครหน้าไหนมาขัดขวางรักพี่ดังนั้น ไม่มีทาง พี่จะเจอถึงแม่พี่จะเจออุปสรรคพี่ก็ไม่ยอมถอย พี่ไม่ยอมถอยแต่มึงพากูถอยก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยลูกซองแม่งคือแบบ ไอ้สัส ลูกซองคือแบบคือรู้จักบ้านเรือนแบบบ้านเรือนสมัยก่อนไหมมันจะมีระเบียงใช่ระเบียงทางเข้าบ้าน เนี่ยพ่อตาแม่งอยู่หน้าระเบียงเลยเหี้ยลูกซองคู่พร้อมเลยพร้อมแม่งจ่อมาที่พวกกูสองคนเลยเว้ยเชี่ยกูแบบ จนกระทั่งพี่ฟ้ามาระเบียงพอดีพ่ออย่าทำเขา ไอ้เหี้ยไปโคตรละครเลย พี่ฟ้าว่าพ่อจะยิงเขาทำไมพ่อบอก เอาไอ้นั่นนะจะมาล่อลูกสาวก็จะมาล่อลูกไงพ่อลูกพ่อก็ห่วงลูกสิพ่อไม่ต้องห่วงหรอกหนูดูแลตัวเองได้แล้วก็พ่อลงตีกัน ตีกันไปกู เกิดเหี้ยอะไรขึ้นไอ้สัตว์ คือแบบ พี่กู ในความที่ว่าพี่กูแม่งคืออาจจะเป็นลูกเขยในอนาคต <laughs> ก็ขึ้นไปบนบ้านบอกว่าพ่อตาพ่อตาใจเย็นครับจะเพิ่งทะเลาะกันครับมึงไม่ต้องมาเสือกมึงไม่ต้องมาเสือก <laughs> เชี่ยคือแบบ เชี่ยคือตอนนั้นอยู่บันไดพ่อตาคือแบบลูกศอก แล้วพี่สะใภ้แล้วก็พี่ฟ้าพ่ออย่ายิงเขาไม่ยิงหรอกเขาแค่เอาให้มันเจ็บตัวไปหน่อย แค่ขาขาดแขนขาดแค่นั้นแหละโอ้โห เอาแค่แขนขาดแค่แขนขาดขาขาดไม่เสียหายหรอกดู ใจเย็นนะครับใจเย็นคือแบบแม่งโคตรหนังเลยเว้ยแบบเดินมาใจเย็นครับใจเย็นครับแล้วก็เดินถอยแบบ เอาจนมุมอะจนกระทั่งมาถึง สิ้นบันไดอะแบบ กูให้โอกาสมึงนะกูให้โอกาสมึงกับน้องกูแบบกูเกี่ยวเหี้ยอะไรกูเกี่ยวอะไรของกูฮะ เชี่ย คือกูแบบกูมาแค่อยากมาซื้อของในเมือง แล้วทำไมกูจะต้องมาโดนลูกหลงจากพ่อตามึงด้วยที่พ่อตาพี่เลยที่กูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนี่แหละ แล้วก็อ่ะพี่บอกว่าผมกลับก็ได้ครับสวัสดีครับ มึงใส่หัวไปเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่โคตรละครเลย แล้วก็พี่กูไปเงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วพ่อตาว่า ลูกไม่น่ามีลูกไม่น่ามีแฟนงี้เลย แล้วความพีครู้ไหมคืออะไรอ่ะกูไปซื้อของในเมืองทุกวี่ทุกวันไม่ต้องสงสัยกูไปซื้ออะไร ปากกาครับ ปากกาเป็นโหลกับดินสอใช่ครับ ที่กูไปซื้อปากกาไม่ใช่อะไร กูชอบทำหาย แล้วเราแบกบ้านกูมันไม่มีร้านค้าที่ มีปากกาขายไงกูเลยต้องไปหาที่ซื้อในเมือง และด้วยความที่ว่ากูเป็นพวกสมองปลาทอง <laughs> ปากกาหายเรียบร้อยไอ้เหี้ย ไหนกูก็ไปซื้อทุกวันไปซื้อของกินบ้างไปซื้อ ไปเติมเกมบ้างไอ้เหี้ย นั่นแหละ แล้วว่า <laughs> เรื่องไปกันแบบ นี่แหละครับบรรยากาศของธรรมชาตินี่แหละมันต้องถ่ายในห้องอะมันธรรมดาไปถ่ายอย่างนี้แหละสี่ครับดีครับ <laughs> นี่แหละแล้วคือความเหี้ยวันนั้นคือ ไม่ไปตลาดครับไม่พาไปตลาดครับพาไปไหนรู้ไหมครับพี่กูซ้อนท้ายกูขอพี่ไปทุกวี่ทุกวันบอกว่าพี่ไปเมืองนะไม่ต้องว่าเพิ่งไม่ต้องไปบ้านแฟนพี่นะพี่บอกไม่พี่จะไป เอ้าแต่ก่อนที่พี่ไปมึงพากูไปเมืองก่อนไอ้เหี้ย พี่กูบอกได้ไป งั้น ไปแล้ว ไปพอ พี่กูหักเหลี่ยมกูเว้ยมึงไม่หักเหลี่ยมไง ไปบ้านแฟนเขาก่อน โอ้ยพวกติดหีไอ้สัสโอ้ สัตว์เอ้ย พอ ไปรอบที่สองครับพ่อตาครับ skill เดิมครับแต่มาบ้านโหดกว่าเดิมครับรู้ไหมเขาอะไรมา AK ครับ กำนันเนี่ยเคยเป็นคอมมิวนิสต์โอ้ เคยเป็นคอมมิวนิสต์โอ้ รู้เปล่านี่กูว่ากูเคยเป็นคอมมิวนิสต์ตายแต่ว่ากู ดูกูได้นิรโทษกรรมเพราะฉะนั้น มึงจงถอยไปซะไอ้เหี้ยวันก่อนลูกสองแฝดวันนี้อาก้า AK-17 ไอ้เหี้ย กูแบบ หน้าเจือดสัตว์อะแบบเฮ้ย เหี้ยมึงแบบ เขาไอ้เหี้ยโคตรแบบดำหน้าสัตว์แบบโอ้โห ไม่ได้การแหละตรงนี้กูไม่น่ามาเลยมาเดี๋ยวก็โดนยิงกันเกลีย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 ไอ้เหี้ยแม่ง กูไม่อยู่แล้วพี่พาผมกลับบ้านทีผมไม่อยู่แล้วว้า ก็แหละพี่กูว่า ลากันแค่นี้ครับโอ้มึงใส่หัวไปเลยตามบทเดิม จนกระทั่งกูไม่ไปมือเลยกูเข็ดเพราะกูรู้ว่าพี่สักวันถ้าหากข้ากูขอซ้อมพี่ไปพี่กูจะพาไปบ้านแฟนเขาไอ้เหี้ยแม่งเรื่องแม่งพีคสัตว์เลย พอเสร็จ2 ปีต่อมา ขอมั่น เชี่ยจะแต่งกันแล้วกูก็อ่ะไปในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าว เชี่ยรู้ไหม พ่อตาว่าพ่อตาผู้ที่เป็นกำนันว่าทำมึงจะมั่นลูกกูอะ10,000พี่10,000คือก็100,000เชี่ยพี่กูคือหน้าเจือนสัตว์แบบ สัตว์10,000คืออะไรครับอ้าวมายุทธไม่ทำยุคพ่อละสิเนี่ย10,000อะ100,000โอ้100,000โอ้เชี่ยแสนมึงเลยเหรอวะ แล้วก็ตอนนั้นด้วยความที่ว่ากูเพิ่งดูหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องมนต์รักลูกทุ่งมากูก็แบบเฮ้ย นึกถึงเพลงหนึ่งแล้วกูเผลอร้องกลางงานเลยแบบเจ็บดวงใจเพราะตาใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับเล้ารานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนไม่อาจหน้าเมื่อไม่ย้ายหน้าเมื่อ
อนคนสิ้นใจ
ใจ
มา
ม สู่ขอขอเงิน นั่นแหละไอ้เหี้ยเพลงแม่งแบบ เพลงคือ10 หมื่นแม่งลอยมาในหัวกูแล้วก็ทั้งงาน
10,000 10,000 10,000แม่ยิ้มละรื่นคงลื่นลงคอ คุณพ่อครับผมเย่ คุณแม่ครับผมจน 10,000ผมเหลือทนไม่ขอวิงวนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วแชวลาจร ไม่ขออ่อนวอนงองอนทางสิ้น
เสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้าหี
เชี่ย รู้สึกแบบ ทำไมมันละครจังวะใช่ครับเพราะเรื่องนี้มันคือละครครับมันคือเรื่องเล่าแบบเรื่องเล่าเก่าๆที่กูคิดสดเรื่องนี้คือกูเล่าสดอะไอ้เชี่ยไม่มีเรื่อง ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำนะครับไอ้คนที่เชื่อว่าเรื่องจริงโปรดถอดสมองก่อนนะครับ นี่คือเรื่องเก่าๆนะครับ แล้วก็ พ่อท้าว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้10 หมื่นเท่านั้นเองจะต้องไปหา10 หมื่นมา พอตาพี่บอก ท้าผมเลยได้ครับวันต่อมาไปปล้นธนาคารเชี่ยไปปล้นไม่รู้ไปปล้นธนาคารที่ไหนด้วยไปปล้นที่ไหน ไม่ใช่ไปปล้นธนาคารธรรมดานะ เคยกิน ไปปล้นเยาวราชเชี่ยไปปล้นเยาวราชไม่ใช่ครับอันนี้เราเล่น คือพี่กูก็ ท้ากูนะพ่อตาได้ครับ ไอ้เชี่ยกระเป๋า พี่ว่าไอ้เซน มึงเอากระเป๋าสิพ่อตาบอกกระเป๋าอะไรของมึงวะ พี่สินถือว่า เอาเงินมาเท เงินก้อนเงินพันนี่แม่ง เป็นปึกอะ10 ปึก รู้ไหมกี่ล้าน10 ล้านไอ้เหี้ยพี่กูไปเอาไปเก็บเงินมาจากไหนวะว่า10 ล้าน พี่บอกพี่หยิบเงินให้พ่อตาก้อนหนึ่งพอไหมครับล้านหนึ่งพ่อตาที่แม่งเป็นคนนั้นโอ้ welcome welcome ลูก ไอ้ลูกเขย welcome to family ฮะ โอ้ ไอ้เหี้ยแค่เงินนี่สามารถเปลี่ยนคนได้ขนาดนี้แล้ววะสุดยอด <laughs> เชี่ยพ่อตาบอก มาสิ welcome พวกเราคือ family แล้วก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยว กูเป็นคนถือขันหมาก ถือขันหมากใส่ชุดไทยมันร้อนและสิ่งที่ควรร้ายวันนั้นกูปวดเยี่ยว ใช่ครับกูยังไม่ได้เยี่ยวแต่เช้าเลย แล้วระหว่างเดินขันเขาแหกบุญขันหมากเนี่ยปวดเยี่ยวชิบหายเยี่ยวจะแตกแล้วไอ้เหี้ยพอถึงบ้านกำนันกูสะกิดพ่อกำนันเลยพ่อกำนันครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับเจ้า พ่อบอกอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นลูกอยู่นู่นลูกเขาครับกูไปเยี่ยว โอ้โห โอ้โห การที่กูได้ระบายน้ำเสียตั้งแต่เช้านี่มันโคตรมีความสุขเลย โอ้ นั่นแหละ แล้วก็ได้คบรักกันอย่าง แล้วก็คบรักกันอย่างหวานชื่น และได้จัดงานวิวาห์อย่างมีความสุข แล้วก็ได้มีลูกกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องกาวๆของผมในวันนี้ ถ้าเรื่องมันเหี้ยและอัปรีย์ไงนั่นแหละสิ่งที่ผมพอใจนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ กูทำอะไรของกู กูทำเพื่ออะไรวะ มึงทำไปทำเหี้ยอะไร มึงทำเพื่ออะไร ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเก่งเจ๋งมากแหละไอ้สัตว์ มึงทำควยเลยวะ มึงมาถ่ายเหี้ยตรงนี้วะไอ้สัตว์แม่ง เหี้ยเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย